านเป็นไงบ้างตอนนี้
บ้านตอนนี้ก็ สัก 60% แล้วกันค่ะ
ล่าช้าหรือเร็วกว่ากำหนดการ
ล่าช้ากว่ากำหนดการค่ะคือมันมีปัญหาโน่นนั่นนี่แบบที่ทำมาไม่สามารถทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ยก็งั้นต้องมีปรับแก้กันไป แล้วเรื่องของงบอะคะ ก็ยังไม่บานปลายเท่าไหร่ใช่คือก็ทำใจไว้แล้วว่ามันต้องมีบานปลายแน่แล้วก็มีแบบสำรองเอาไว้แล้วสำหรับงบประมาณนี้ค่ะใช่แล้วเราอ่ะมันเป็นบ้านเราคนเดียวด้วยเราตัดสินใจทุกอย่างคนเดียวด้วยบางทีมันก็แบบช้านิดนึงเราต้องเข้าไปดูนู่นนี่แล้วมันยังไม่มีเวลาเลย
จริงๆเราตั้งไว้ เท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลา
จริงๆตอนแรกตั้งไว้ประมาณปีหนึ่งไม่เกิน แล้วก็อยากได้แบบไม่เกิน15เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่นะมันมีเนื้อที่อยู่แล้วแล้วก็ปลูกหน้าบ้านคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตั้งไว้ในนี้
แต่นี่เกินหมดแล้วทั้งระยะเวลาและจำนวนเงิน
น่าจะเป็นอันนั้น
ขั้นมือไก่แล้วค่ะแก
ก็เนี่ยค่ะเล่นกับวิวปีละ3เรื่องละ
<laughs>
ค่ะไม่มีอะไรก็จ้างได้นะ
แล้วมีการปรับแบบไหมถ้าเกิดว่ามันอันไหนที่มันไม่สามารถทำได้โดยกระบวนการไหนก็ตามเนี่ยเราปรับแบบปรับแผนไป
ค่ะ ก็ปรับไปเรื่อยๆค่ะก็มีปรับอยู่ตลอดเราก็ต้องคอยดูคอยมอนิเตอร์
แล้วมันจะตรงกับใจจินตนาการที่เราอยากได้ไหม
แต่มันก็ยังอยู่ในแบบโครงสร้างเดิม ใช่ ค่ะ
4 ขวบแล้วอะเริ่ม
ใช่คือคำถามที่เขาถามเราอ่ะ ถามแบบ ทำไมก้าต้องเกิดมาเป็นลูกแบบนี้ ทำไมคนเราต้องเกิดมาแล้วถ้าหมามีตายไปหมามีจะไปอยู่ไหนแล้วก้าจะอยู่ยังไง แล้วถ้าอากงอาม่าเสียแล้วหมามีจะอยู่ยังไงคือพี่ก็บอกหมามีไม่ตายหรอก หมามียังไม่ตายง่ายๆหรอกก้าหมามีอยู่กับก้าจนแก่แล้วถ้าหมามีเดินแล้วรถเดินอยู่บนถนนแล้วรถชนล่ะ แบบอุ้ยคำถามแต่ละอย่างพอพูดไปพูดมาเขาก็บอกว่าถึงหมามีจะตายไปแต่หมามีก็อยู่ในใจก้านะเนี่ยคำพูดที่แบบ คิดได้ไงอ่ะแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วก็มากอด เราก็ร้อง
จริงพอเราฟังเราสะอึกไหม เพราะว่าคำถามแต่ละอย่างนี่คือแบบว่ามันมีความผูกพันความอะไรตลอด
ใช่ ใช่แล้วแบบพอเราเกิดมาทำไม เป็นคำถามที่แบบ เราต้องกลั่นกรองคำตอบมากเลยนะกว่าเราจะตอบเขาได้แต่ละอย่าง
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการคำตอบแบบรูปในรูปแบบไหนด้วย
ใช่ใช่
แล้วนี่ที่ทำยังไงครับเราต้องไป reference คำตอบยังไงหรือว่าพออีกวันถัดไปเราต้องไปตอบเขายังไง
คือ ก็มีไปถามพระเลย เราจะตอบยังไงดี ก็ไล่ยาวมากก็สรุปว่า ไทก้าได้คำตอบไทก้ามันมีได้คำตอบแล้วนะว่าเราเกิดมาทำไมอ่ะเราเกิดมาเพื่อสร้างความงดงามให้กับโลกใบนี้ ก้างงมากอะไรอะแบบนี้ ไม่เล่นต่ออย่างเงี้ยค่ะใช่มันอาจจะลึกเกินไปสำหรับเรา ใช่ มีพ่อแม่นิวไปด้วยแต่คือไปถึงแล้วก็แบ่งวันกันนะคะคือนั่งเครื่องไปพร้อมกันแต่พอไปถึงนิวพาก้าไปอยู่ดิสนีย์แลนด์ตอนที่3 วัน แล้วก็พี่เบลก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเขาอยู่กับเพื่อนเขาแล้วพอครบ3 วันของนิวปุ๊บนิวก็พาก้ามาส่งก็พาลูกไปเที่ยวแล้วนิวก็ไปอยู่กับครอบครัว
จริงๆมีแบบว่าตกลงกันไหมคะว่าในปีหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งต้องมีแบบว่าทริปแบบนี้
ก็ไม่ได้ตกลงนะคะแบบใครว่างช่วงไหนก็ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็นิวก็พาก้าไปโอซาก้าอีก คือก็อยากแบบ ว่างแล้วก็พาเขาไปเที่ยวเยอะๆ
ตอนนี้การอยู่ร่วมกันที่แบบว่าแบ่ง part ระหว่างเราเลี้ยงกับน้องพี่ก้าเลี้ยงอ่ะคือน้องเขาถามไถ่เราถึงกันและกันไหมครับ
ถามไถ่ไหมก็ไม่นะคะเพราะว่าเราก็เลี้ยงไทก้าอยู่ที่บ้านกลาง แล้วเราก็มาเจอเขาทุกวันพี่เพชรก็มาเจอเขาทุกวันถึงแม้ไม่ใช่วันที่นิวนอนกับก้านิวก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคนใดคนหนึ่งหายไป
ค่ะ ใช่ไม่เลยก็คือยังเจอกันทุกวันค่ะ
โตขึ้นเรื่อยๆครับต้องเข้าเรียนแล้วอะไรแบบนี้วิธีการไปรับไปส่งน้องเขาแบ่ง part เป็นยังไงบ้าง
เข้าบ้านก็คือไปด้วยกันรับด้วยกันส่งด้วยกันตลอด ใช่แต่ถ้าใครไม่ว่างก็อีกคนนึงแล้วก็ไปรับด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ฝากใครเลยเพราะว่าเราก็มีพี่เลี้ยงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตารางคิวลงไว้เลยว่าใครไม่ว่างวันไหนเพราะฉะนั้น วันนั้นทุกคนห้ามรับงาน มันก็เลยไม่มีปัญหา
เลยบอกว่าต้องเอาคิวมาชนกัน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเรา
ใช่ ใช่
กับเขาอยู่ยังไง
ใช่
ไม่เป็นปัญหาเรื่องการเดินทางใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเลยค่ะไปได้ด้วยดีเลย
ขออนุญาตถาม ป๊าป๊าพี่จูก้า ครับผม แข็งแรงตอนไหนที่ตอนนี้พี่จูก้าต้องไปดูแลศูนย์ไหน
ก็ นั่นก็ไม่ค่อยทำอะไรทำตลอดปกติพี่เพชรก็คอยอัปเดตอยู่ตลอด
ได้ไปเยี่ยมไปอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน นิวก็ไม่ได้เข้าไปเท่าไหร่ แบบ คือเหมือนเราก็ออกไปทำงานไปเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกลัวไปแล้วเอาเชื้อโรคหรืออะไรไปติดหรือเปล่าเพราะตัวพี่เพชรก็กลัวเหมือนกันเราก็กลัวเหมือนกันแต่ก็มีแบบคุณพ่อนิวก็แวะไปเยี่ยมตลอด
แล้วได้อัปเดตอาการกันอยู่เรื่อยๆเนาะแข็งแรง
ใช่
เจอกันขอบคุณครับ ถ่ายรูปก่อน